ใส่ช้อนได้ครับ สียังตึงครับ ดึงไม่ออกนะครับ ตรงกลางก็ไว้สำหรับวางกับข้าวครับ ด้านในก็ใส่มุ้งลวดให้ครับ เป็นบานเกล็ดครับ นี่ครับ มีสองชั้นด้วยกันครับ ปิดเข้าแน่นยังไม่ได้ครับ ก็ปิดแค่ตึงๆไว้ก่อนครับ ด้านนี้วางแก้ววางจานครับ เหมาะสำหรับเอาไปวางในอพาร์ตเมนต์ ไปวางห้องเช่านะครับ หรือครอบครัวเล็กๆได้เลยครับ นี่ครับ วางเป็นสัดเป็นส่วนครับ ด้านขาก็ใส่ถ้วยที่ใส่น้ำได้ครับ ป้องกันมดขึ้นครับ สวยงามครับ ทำจากไม้สักครับ ฝีมือของช่างเมฆครับ สนใจก็สอบถามกันได้ครับ ขอสงวนตอบราคาในข้อความนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ